สี่ราศีที่ฉลาดที่สุด อันดับแรกได้แก่ราศีกุม ความจริงราศีกุมจะอยู่อันดับสุดท้าย แต่ว่าผมจะไล่ไปเรื่อยๆ ผมจะบอกว่าราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ฉลาด แล้วไม่ใช่ฉลาดธรรมดาด้วยเข้าขั้นอัจฉริยะ เพราะราศีกุมเป็นราศีที่ อ่าความคิดแปรปรวนซับซ้อน แล้วก็อย่างหนึ่งคือความคิดของเขาจะ อืม เราเรียกว่าเป็นความคิดที่เฉลียวฉลาดแบบค่อนข้างจะเอาวางแผนเก่ง จะบอกว่าบางคนคิดไปคิดมาคิดไปคิดมา เรื่องเนี้ยที่ผมพูดว่าคิดไปคิดมาเนี่ยไม่มีใครสู้กับราศีกุมได้ อีกอย่างความคิดของเขาจะวางแผนเป็น step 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 แล้วก็คิดลึกคิดซับซ้อน เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าที่ผมพูดมากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยคอนเซปต์ราศีกุม ทั้งหมดเลย อย่างหนึ่งคือการวางแผนเขาจะเป็นลำดับเชิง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 เป็นทีลำลำลำดับลำดับ ไม่ค่อยมีใครคิดเก่งเท่าราศีกุมในการวางแผนการรบ ในการวางแผนแบบ ที่มันแยบยลและซับซ้อน จึงบอกว่าถ้าเกิดราศีกุมคิดจะทำอะไรกับใครขึ้นมาเนี่ย หรือคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อเนี่ย คนจะวางแผน สู้ราศีกุมไม่ได้และค่อนข้างที่จะ ตามจับราศีกุมยาก หรือบางทีเขาจะกลบเกลื่อนอะไรบางอย่างได้เก่งมากๆเลยกลบเกลื่อนอารมณ์ตัวเองข่มอารมณ์ตัวเอง เพราะฉะนั้นใครวางแผนสู้ราศีกุมยาก จึงบอกเป็นราศีที่ฉลาดมากๆ ถ้าเขาเป็นจะเป็นศัตรูกับใคร ราศีที่สองเรามาดูเดี๋ยว ราศีที่สองนี่คือราศีเมถุน เมถุนเนี่ยเรา เราเรียกว่าไม่เกี่ยวกับการวางแผน แต่เราเรียกว่าเกี่ยวกับทักษะ ทักษะอะไร ทักษะในการเอาตัวรอด ทักษะในการทำงาน ทักษะในการคิด ความสามารถเฉพาะตัว เช่น การอ่านการเขียน หรือการ วางแผนอะไรต่างๆ ก็เก่ง แต่การที่วางแผนอะไรต่างๆ จะไม่สู้กับการที่เขาคิดคำนวณเรื่องตัวเลข เรื่องเกี่ยวข้องกับ อ่า เช่น อ่า พวกเกี่ยวข้องกับการสูตรคำนวณคณิตศาสตร์ หรือกระทั่งเกี่ยวกับการพูดจาการใช้ทักษะในการเขียน ทักษะในการพูด การใช้ทักษะ อย่างที่สามคือราศีธนู ราศีธนูเนี่ยเก่งด้านไหน คนจะก็เป็นราศีที่ฉลาด ราศีธนูจะเก่งเกี่ยวกับการด้านการ ผมจะบอกอย่างนึงว่าในห้องเรียนราศีธนูก็ถือว่าเก่ง แต่ถ้ายิ่งนอกห้องเรียนเนี่ย ยิ่งเก่ง แต่ถามว่าบางคนราศีธนูที่เก่งในห้องเรียนเนี่ย บางคนก็ไม่เก่งนะ บางคนก็อาจจะในห้องเรียนได้บ๊วยเลยก็ได้ แต่ว่าพอออกนอกห้องนอกห้องเรียนเนี่ย เก่งเป็นกรด เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบท่องเที่ยวแล้วผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าราศีธนูรักการผจญภัยรักการท่องเที่ยว หรือบางคนก็ชอบที่จะออกไปค้นคว้าหาสิ่งใหม่ๆเรียนรู้ตลอดชีวิตอยู่เสมอ จึงบอกว่าราศีธนูจึงเป็นคนที่มีปัญญาสูงมากในการที่จะรู้นู่นรู้นี่ ที่นี่นู่นอร่อย ที่นั่นอร่อย รู้ไปหมดเลยว่าอันนั้นอร่อย อันนู้นอร่อย บางทีก็อาจจะรู้ไปหมดว่าที่นั่นต้องทำยังไง ที่นี่ต้องทำยังไง เข้าไปทางนู้นว่า ในเนี่ยควรทำอะไรในสถานการณ์แบบนี้แบบนี้ รู้ไปหมด จึงบอกว่าราศีธนูจึงเป็นราศีที่มีปัญญาและฉลาด เรามาดูราศีสุดท้ายว่าราศีอะไร ราศีสุดท้ายนี่เก่งรอบด้าน และเก่งแบบนักปราชญ์ ทำไมผมจัดให้เป็นอันดับสุดท้ายที่ว่าฉลาดที่สุด คือราศีพิจิก ถามว่า คนที่เก่งมากๆอย่างราศีกุมมาเจอราศีพิจิกก็สู้ไม่ได้ ในเรื่องของการใช้ปัญญาแข่งกัน ในเรื่องของการตอบปัญหาปรัชญาแข่งกัน ราศีเมถุนว่าเก่งแทบตาย เก่งสู้แบบสู้ยากๆเลยนะ หรือบางคนอาจจะเก่งแบบมากๆเลยราศีเมถุน แต่ราศีพิจิกอาจจะไม่ได้เก่งสู้ราศีเมถุนในเรื่องต่างๆ แต่ราศีพิจิกชนะด้วยปัญญาที่เขามี ปัญญาแบบไม่ต้องออกแรงอะไรมาก บางทีก็ชนะราศีเมถุน เพราะว่าใครที่จะมาสู้ราศีพิจิก แต่ราศีพิจิกผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าชอบแกล้งโง่ แต่ว่าบางทีราศีพิจิกเนี่ย ชนะแบบ เขาเรียกว่าหยิบชิ้นปลามัน ผมบอกประมาณนี้ ถ้าราศีธนูผมจะบอกว่าเก่งก็จริง แต่บางทีอีโก้สูงบางคนก็มีนะ ไม่ได้บอกทุกคนนะ แต่จะพังเพราะอีโก้ในราศีธนูนะ แต่ราศีพิจิกนี่คือเงียบๆหยิบชิ้นปลามันประมาณเท่านี้ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม ผมดูลายมือพี่ซีก็ทักส่วนตัวมาได้ แต่ใครที่ ไม่อยากพลาดคลิปข่าวสารดีๆ หรือคลิปอะไรใหม่ๆ ก็ ติดตามผมนะครับผมก็ ติดตามได้นะครับ